สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอังคารที่ 26 กรกฎาคม 2565 นะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับนายชันพงศ์พัฒนาไกล ในส่วนลักษณะอากาศบ้านเราจะเป็นบันเพลินนะครับเรามาแลกความพร้อมกันเลยครับ เริ่มจากภาพแผนที่ตัวอากาศผิวพื้นที่เวลาตีหนึ่งนะครับก็มีมวลอากาศเย็นนะครับก่อตัวอยู่แถวๆทางด้านของประเทศพม่านะครับ ในส่วนของอิทธิพล มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันยังคงมีกำลังอ่อนนะครับแต่ก็มี ลมทางด้านของลมตะวันออกเฉียงใต้นะพัดเข้ามาเสริมนะครับทำให้ ในพื้นที่ของภาคใต้บ้านเรายังมีลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับที่เวลาที่ 8:30 นาทีนะครับก็เห็นกลุ่มเมฆที่หนาแน่นทางทิศนะครับอยู่ทางด้านของฝั่งทะเลอันดามันนะครับในส่วนของ ฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับมีเมฆค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ จากภาพเรดาร์ชุมพรนะครับที่เวลาตี 8:30 นาทีนะครับก็เห็นกลุ่มฝนนะครับกำลังอ่อนอยู่หน้าชายฝั่งของจังหวัดชุมพรนะครับแต่กลุ่มฝนดังกล่าวเนี่ยก็เคลื่อนตัวเข้ามาแค่ชายฝั่งก็จะสลายตัวไปนะครับ ในส่วนของภาพเรดาร์ตัวอากาศสถิงผ่านจังหวัดสงขลานะครับที่เวลาที่ 8:30 นาทีนะครับก็เห็นกลุ่มฝนนะครับอยู่ทางด้านหน้าชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ปัตตานีนะครับกลุ่มฝนดังกล่าวพอเคลื่อนตัวเข้าแค่ฝั่งก็จะมีการอ่อนกำลังลงไปนะครับทำให้ในช่วงเช้าวันนี้นะฝนในพื้นที่ของภาคใต้ตอนล่างยังไม่มีปรากฏให้เห็นใน บริเวณโซนภาคใต้ตอนล่างนะครับ มาถึงรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดของแหลว่านะครับอยู่ที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวัดได้ 33.7 องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับอยู่ที่ตำบลหนองพลับนะครับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวัดได้ 23.5 องศาเซลเซียสนะครับ มาถึงรายงานปริมาณฝนสถาน24 ชั่วโมงนะครับตั้งแต่7ว่าเช้าแล้ววันถึง7ว่าเช้าวันนี้นะครับฝนก็มีเป็นบางแห่งนะครับในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราชพัทลุงและก็สงขลานะครับและฝนที่มากที่สุดนะครับวัดได้ที่อำเภอสะเดานะครับจังหวัดสงขลาคือ 8.0 มิลลิเมตรนะครับ มาถึงพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝนออกวันนี้นะครับฝนส่วนใหญ่ยังคงอยู่ตอนล่างนะครับก็จะมีฝนกระจายอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ40ของพื้นที่นะครับบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาครับปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะครับส่วนทางด้านตอนบนยังมีฝนค่อนข้างน้อยนะครับมีร้อยละ 20-30 นะครับก็มีปัจจัยมาจากตัวลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่พัดเข้ามาทำให้ฝนก็มาจากทางด้านทิศตะวันออกเป็นหลักนะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ในช่วงของ 24-26 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ในช่วงของ 32-35 องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของลักษณะคือลมนะครับก็ด้วยเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับความเร็วอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะทำให้คลื่นใน ฝั่งอ่าวไทยนะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองอาจจะสูงได้ 1-2 เมตรนะครับพี่น้องชาวเรือชาวประมงก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตกอยู่นะครับ มาถึงคาดหมายสภาวะอากาศในวันข้างหน้านะครับระหว่างวันที่26กรกฎาคมถึงวันที่1สิงหาคม2565นะครับสำหรับบริเวณภาคใต้ฝั่งออกตอนบนนะครับยังคงมีฝนร้อยละ 30-40 ตลอดช่วงนะครับ เช่นเดียวกันกับภาคใต้ฝั่งออกตอนล่างนะครับก็ยังคงมีฝนอยู่ประมาณร้อยละ 30-40% ตลอดช่วงเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง YouTube เราด้วยนะครับในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนเช้าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน